เต้จ่อเปิดตัวกุ้งพลอยเข้าร่วมพรรคไทยศรีวิไลย์ ก่อนหน้านี้กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ได้ออกมาเปิดเผยว่า เธอกำลังจะลงเล่นการเมือง โดยได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ขอบพระคุณนะคะคุณเต้ที่ให้โอกาสนะคะ ด้านนายมงคลกิตติ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เตรียมเปิดตัวติ๊กบิ๊กบราเธอร์เข้าเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลย์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการผันตัวลงเล่นการเมืองอย่างเป็นทางการครั้งแรกของกุ้งพลอย